ครับเดี๋ยวเจอกันครับเมาเสื้อที่ผมได้นะครับ
เอาเสื้อได้เหรอครับ
ใช่ครับ
เสื้อชื่อว่าอะไรครับ
สจแม่มครับ
เอาจริงไอ้ที่มันโทรคุยกับผมอะใจผมก็สั่นเหมือนกันนะเว้ยเอาตรงๆผมไม่ได้โกหกคนดูเลยพูดตรงๆเลย คือผมไม่ได้ทำอะไรให้พวกพี่เขาแต่พวกพี่เขาจะมากระทืบผมอะ
ทริปน้ำไม่อาบนะตะไม่ใช่ทริปฟันไม่แปรง
ตั้งสติไม่ด่าเด็กอ่ะ
เงาก็ผมไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครนี่ครับ
เออไปมั่งมึง
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ครับถ้าไปทริปไอ้พวกน้ำไม่อาบหรืออะไรพวกอย่างเงี้ยผมโดนอะไรไหมครับพี่
โดนส้นตีนกูอ่ะกูจะเอามีดฟันปากมึงอ่ะ
ทำไมอะครับผมไม่ทำอะไรให้ครับ
หน้ามึงอ่ะกูส้นตีนไงไอ้เหี้ยไม่ถูกโฉลกว่ะ เห็นแล้วกูแบบอยากเอากับมือสักแผลอ่ะ
เสียงยังเด็กอยู่เลยนะครับกล้าจริงเหรอครับ
โอ้กูกลัวมากมั้งไอ้เหี้ยเอากูไหมล่ะ
เอาได้ครับ
โคราชไม่ไกลนะไอ้เหี้ย
มาเลยครับรอครับ
โอเคมึงรอกูเลยหน้าบ้านอ่ะ
ได้ครับ
ปลา
ไอ้เหี้ย
รอครับ
หมอคางดำตะคอดำแหม่มปากดำอันไหนอันตรายมากกว่าครับ
กูให้มึงกับไอ้สวยเลยกูไม่ได้กลัวนะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ครับ
เมื่อไหร่จะไปออกทริปกับสจนัมเบอร์วันครับ
กลัวไปแล้วกลัวแบบว่ามันมีเรื่องมีราวอะครับเลยไม่อยากไป
อ๋อแล้วเมื่อไหร่จะออกข่าวกับสจนัมเบอร์วันนะครับที่เขาเรียกกันไปเว็บพนัน
อ๋อไม่ได้ทำแล้วครับ
อ๋อ ครับ
ครับครับโทษทีครับ
สจนัมเบอร์วันนะครับที่เขาเรียกกันไป
ฮัลโหลครับ
ครับ
ครับ
เป็นเหี้ยอะไรปะ
อะไรอ่ะมึงเป็นอะไรอ่ะอยู่ดีวางสายเองฮัลโหลครับ
อันนี้ใช่อาเด่นทิพน้ำไม่อาบหรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้เป็นหัวโจกได้ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
พอดีอยากไปทริปน้ำไม่อาบด้วยครับสนใจครับ
อ๋อไม่เอาครับไม่เอาครับถ้าไม่มีตังค์หรือว่ารถไม่แรงให้ขออนุญาตไม่คุยนะครับ
มี KR ครับ
ดูสภาพรถหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ส่งทาง TikTok มาเลยครับแท็กมาเลยครับ
โอเคครับได้ครับ
โหลครับ
ฮัลโหลครับ
ครับ
อันนี้ทริปน้ำไม่อาบนี้พี่ได้อาบน้ำไหมพี่
ไม่อาบครับวันไปไม่อาบครับ
อุ้ยไม่อาบไปได้พี่ไม่อาบไปได้แต่น่าจะโดนล่อยอะพี่
โดนอะไรครับ
โดนน่าจะโดนมัดโดนปืนโดนมีดอะพี่
เอาแล้วทำไมคนอื่นไปไม่เห็นโดนนะครับทำไมผมไปแล้วโดนอ่ะ
โอ้ย พี่ดังเกินไงพี่แต่คือหน้าพี่อะโดนล่อยอะ
อ้าว
โดนแน่หน้าแบบพี่อะ
คนอื่นก็ คนอื่นก็ดังนะครับทำไมเขาไม่เห็นโดนนะทำไมผมโดนอ่ะ
โอ้โหหน้าพี่มันให้ไง
ให้อะไรครับ
โอ้โหให้คุยพี่เอ้ยไม่ใช่
ผมไปผมโดนจริงเหรอ
เออตา
มึงใครเนี่ย
ถ้าน้องจะมาทริปน้ำไม่อาบอะน้องบอกพี่ได้ตลอดนะ ยินดีต้อนรับเสมอน้อง
ครับพี่ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อพี่เนมครับน้องน้องมาเอาเสื้อทริปเสื้ออะไรกับพี่ได้นะติดต่อพี่ได้ตลอดนะ
เฮ้ยขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับน้องยังไงก็ติดต่อพี่เนมมาเขาบอกเขารู้จักกันหมดอะ
ได้ครับไม่โดนอะไรใช่ไหมครับพี่
ไม่โดนครับพวกเราเป็นกันเองครับน้อง
ได้ครับไม่โดนชัวร์ใช่ไหมครับพี่
ไม่โดนครับไม่โดนพวกเราเป็นกันเองครับเป็นแบบครอบครัวครับ
ได้ครับพี่เนมก็ได้ครับ
ครับครับครับขอบคุณครับน้อง
อุ้ย นี่เห็นไหมกูบอกแล้วคนจริงต้องอย่างนี้ไอ้เหี้ยฮัลโหลครับ
ฮัลโหลมึงบ่นอะไรเนี่ย
อะไรครับ
มึงบ่นอะไรเมื่อกี้มึงพูดอะไร
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับพี่
ครับ
ขอตั้งปั่นสล็อตหน่อยพี่
ไปให้พ่อให้แม่มึงหาให้น่ะ ลูกเลว
ฮัลโหลครับ
ครับ
ไปที่น้ำไม่อาบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่โดนครับ
ไม่โดนคือยังไงครับ
ไม่โดนตีนะครับ
ชัวร์ใช่ไหมครับ
ชัวร์ครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับเดี๋ยวเจอกันครับเมาเสื้อที่ผมได้นะครับ
เอาเสื้อได้เหรอครับ
ใช่ครับ
เสื้อชื่อว่าอะไรครับ
สจแม่มครับ
ฮัลโหลครับ
ครับ
อันนี้ใช่บริษัททำน้ำปลาร้าหรือเปล่าครับ
เจ๊งแล้วครับ
โลตะ
ครับมึงใครเนี่ย
แล้วทำไมมึงต้องรู้ด้วยว่ากูเป็นใครไอ้สัตว์ฮะ
ไอ้เฮียมึงเรียกใครตามมึงเรียกใคร
เดี๋ยวกูไปเล่นถึงหน้าบ้านเลยเฮียมึงระวังตัวไว้นะเฮีย หลายทีแล้วหลายทีแล้วมึงอ่ะไอ้สัตว์
อะไร 2-3 ทีเองครับเป็นไรอ่ะ
ไม่ต้องมึงไม่ต้องบ้านมึงกูรู้ที่อยู่มันแล้วเฮียบอยนครศรีบอกกูมาแล้ว
ทำไมบอยนครศรีน้องกูลูกน้องกู
ไม่ต้องถึงมือลูกพี่กูหรอกเดี๋ยวกูไปเล่นมึงเองไอ้สัตว์
เอาไอ้บอยลูกน้องกู
ประตูกระจกมึงก็ประตูกระจกไอ้เหี้ย
เอาไอ้บอยลูกน้องผมครับ รู้อะไรบ้างเนี่ยไอ้บอยเป็นลูกน้องผมนะ
มึงพูดเองนะ
ใช่กูพูดเอง
ได้เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอกูไม่เกินสัปดาห์นี้เดี๋ยวกูไปไอ้สัตว์
มันอยู่จังหวัดอะไรเนี่ยมึงจะมาเนี่ย
มึงไม่ต้องรู้หรอกกูไปเดี๋ยวกูไปเองไอ้เหี้ย
อะไรครับรุ่นใหญ่เขานัดกันครับไม่มีกันมาหากันนะครับเขานัดกันครับ
ไม่จำเป็นต้องนัดน้องเอาทีเผลอเลยไอ้เหี้ยไม่จำเป็นน้อง
ที่เผลอเขาไม่ใช่ลูกผู้ชายนะครับรู้อะไรบ้างเนี่ย
เอางั้นเอาเป็นวันที่8ก็ได้เอาได้วันที่8
ไม่เอาครับพี่ไม่เอาไม่เอาครับ
โอเคไหมโอเคไหมกูถามแค่นี้โอเคไหมวันที่8
วันที่8ไม่ว่างครับไป
แล้วมึงว่างวันไหนมึงว่างวันไหน
ชลบุรีครับ สิ้นเดือนครับ
ครับ สิ้นเดือนก็ได้เอา
ได้ครับ
โอเคนะเตรียมตัวทำร่างกายให้พร้อมนะ
น้องอยู่จังหวัดอะไรอะครับน้องอะ
ทำไมต้องรู้ ไม่ต้องรู้หรอกแต่นะโคราชอยู่ใกล้ๆเอง
หาผมไม่เจอหรอกครับถ้ามาต้องนัดก่อนล่วงหน้าครับเพราะว่าผม ออกต่างจังหวัดบ่อยครับ
อะไรนัดทำไมน้องเฟซมึงอัปเดต24 ชั่วโมง
แล้วผมไม่ได้ทำอะไรพวกพี่เลยนะ
เดี๋ยวกูไปหาแป๊บเดียวน้องไม่ต้องรอนานแป๊บเดียวเอง ไปถึงปุ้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 งเลยง่ายๆเลย
ก็โดนจับนะครับโดนจับเข้าคุกนะครับอย่างนั้น
มึงไอ จับทำไมกูเส้นใหญ่เนาะ คุยกับรุ่นใหญ่มึงคุยดีๆหน่อย อะโอเคไหม
ได้ครับได้ครับ
โอเคหลานกูชอบดูมึงอยู่ด้วยเนี่ย
ได้ครับพี่ได้ครับ
กูไม่อยากทำอะไรเลยทีอ่ะโอเคนะ
ครับพี่ครับ
โอเคโอเคแค่นี้แหละเดี๋ยวดูไปให้เดี๋ยว
ได้ครับ
โอเคแค่นี้แหละโอเค
ไอ้จินี่ฟอร์มรุ่นใหญ่นะกูบอกก่อนนะ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
อันนี้พี่ใช่พี่มาลีหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
พี่ได้มางานแห่เทียนอุบลหรือเปล่าครับเดือนนี้
ไปมาแล้วครับแต่ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ลง
อ๋อเป็นไงบ้างครับพี่ อ๋อแล้วผมขอถามอย่างนี้ได้ไหมครับพี่
ได้ครับ
ไองานแห่เทียนอุบลนี่มันสนุกไหมครับ
สนุกครับสนุกครับ
สาวๆน่ารักไหมครับพี่
น่ารักครับน่ารัก
อ๋อผมก็ว่าผมก็เจอผมว่าผมเจอพี่ได้ละ
ได้ได้ครับอ๋อครับได้ได้ได้
อ่าครับจะเจอกันครับพี่
ครับ
คุยแบบนี้อ่ะ
กูไปตอนไหนไอ้ควาย ได้ได้ครับ อ๋อครับได้ได้ได้ ฮัลโหลครับ คนดูเอาผมพูดจริงๆนะผมอยากลองไปนะเว้ยไอ้ทริปน้ำไม่อาบหรืออะไรอ่ะ ผมไปผมโดนอะไรไหม ผมถามคนดูตรงๆเลยว่าผมไปผมโดนจริงเหรอแล้วทำไมคนอื่นเขาไม่โดนอ่ะทำไมกลับกลายที่เป็นผมที่โดนอ่ะ ผมกินข้าวแป๊บนึงไม่ได้กินข้าวเลย แล้วคนดูรู้ได้ไงว่าผมจะโดน เอาแล้วคนดูรู้ได้ไงครับว่าผมไปแล้วผมจะโดนอ่ะผมถามก่อนอ่ะตอบผมตรงๆเลยแล้วคนดูรู้ได้ไงว่าผมไปแล้วผมจะโดน มา เอาจริงๆใจผมมาอยากไปแต่ผมมากลัวโดนแค่นั้นเอง แต่ผมว่ามันมีอยู่แล้วแบบว่าพี่มารีขอถ่ายรูปหน่อยครับพี่มารีขอถ่ายรูปหน่อยครับแล้วก็ต่อยหน้าผมอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่งั้นก็เอามีดแทงอ่ะ ผมกลัวมันเป็นข่าวอย่างนั้นไง มันมีจริงๆนะเว้ย แต่ผมก็งงว่าผมไปทำอะไรให้เขาอะ เออเขารีตัวให้กูแล้ว GOTTI SMD 03/2/1996 185 หน้า ผมรีตัวมาเลยแหละ เอาจริงๆนะเว้ยคนดูผมพูดตรงๆเลยนะเว้ยว่าแบบผมก็กลัวเหมือนกันนะเอาจริงไอ้ที่มันโทรคุยกับผมอะใจผมก็สั่นเหมือนกันนะเว้ยเอาตรงๆผมไม่ได้โกหกคนดูเลยพูดตรงๆเลย คือผมไม่ได้ทำอะไรให้พวกพี่เขาแต่พวกพี่เขาจะมากระทืบผมอะ บางทีผมก็งงนะว่าเออผมไปทำอะไรให้พวกพี่เขา ซึ่งเราไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาแล้วเขาจะมาทำผมเรื่องอะไรอะ คนดูช่วยตอบผมหน่อยได้ไหม จะเพราะกระทืบเพราะหน้าตาผมไม่ทันสมัยเหรอ ผมก็ไม่เคยทำอะไรให้ใครนะเว้ย บางทีผมก็กลัว เอาพูดตรงๆเลยเอาใจเอาพูดแบบ ลูกผู้ชายเลยบางทีใจผมก็สั่นเหมือนกัน คือเราไม่ได้ทำอะไรให้เขาอ่ะแล้วทีเนี้ยเขาจะมากระทืบเราผมก็เลยงงว่าจะมากระทืบผมเรื่องอะไรวะ
รอไรเขาเล่นมึงแน่อาจจะหยอกแต่หยอกแรงแรงกลับบ้านมามึงอาจจะเหลือแต่ชื่อนะ
เอ้าแล้วผมไปทำอะไรให้อ่ะ ผมถามหน่อยผมไปถามอะไรให้เอ้ยไปทำอะไรให้ เอาอย่างนี้งั้นเวลาผมจะไปไหนผมต้องจ้างตำรวจอ่ะ ให้แบบไม่ใช่จ้างตำรวจหรอกคือแบบว่าต้องให้ตำรวจไปด้วยเนาะมันถึงจะดีที่สุดเนาะคนดูเนาะ เพราะว่าแบบมีแต่อันตรายอะ สมัยเนี้ย ผมต้องเอาตำรวจไปด้วยอะ
กูไปเสรีไทยจะปกป้องมึงเองทุกทริปแต่สีน้องแหม่ม
จริงปะ
มันไม่มีใครทำไรเองหรอกตะแต่มาก็เอามาเสื้อกับพี่นะสอทตีสวีเดน
ได้ครับพี่ได้ครับอนุรักษ์ได้ครับ โอ้น้องน้องรู้ได้ไงว่าเขาไม่ทำ ก็ต้องเอาตำรวจไปด้วยแผลเนี้ย มันมีอยู่แล้วคนอยากเกิดอ่ะ อยากจะโชว์สาวไง ผมต้องเอาตำรวจไปด้วยอ่ะถ้าผมเอาตำรวจไปคนดูเขาว่าเขายังจะกล้าทำผมอยู่ไหม ถ้าผมเอาตำรวจไปเขายังจะกล้าทำผมป่ะ โอ้ยเออตัวเปล่าอะไรเปล่าหมดเลย
ทริปน้ำไม่อาบนะตะไม่ใช่ทริปฟันไม่แปลง
ใช่ครับ เมนูต้มไก่เนี่ยเป็นอะไรที่ผมชอบมากเลย
ไม่ใช่หน้าตาไม่ทันสมัยหรอกปากมิงไม่ทันสมัยมากกว่า
ปากผมไปทำอะไรใครครับบอกว่าปากผมไปทำอะไรให้พวกคุณ แจ็คแป๊บโฮยังโดนเปิดและตอสจะเหลืออะไรล่ะใช่ครับ อยู่ดาวครับอยู่เมืองดาว ไม่ได้เป็นนายกละไอ้เหี้ย ตีมุ่นอ่ะ เอ้ยไดมอนด์เฮดมันมีอยู่นี่ด้วยนี่หว่า เดี๋ยวใครเล่นกับไปใครเล่นกับไดมอนด์เฮดอ่ะกูเข้าแก๊งเขาหมดอ่ะ ไปตีกับไดมอนด์เฮดที่นี่ไหมเอาปะ เอ็มดีมันไอ้ฟ้ามันดูอยู่เนี่ย เอ็มดีที่นี่ไม่ไหวหรอใช่หรอ ดูผมกินข้าวแป๊บหนึ่งได้ไหม คนดูดูผมกินข้าวแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ โอ้กินข้าวแบบบึ้มบั่มก่อน คนดูว่ามีคนนั่งดูผมกินข้าวอยู่ไหม อืม ข้าวที่ผมกินอ่ะมันต้องไม่แข็งเกินไม่นิ่มเกินข้าวสวยๆถ้าผมกินข้าวแบบที่มันแข็งเกินหรือนิ่มเกินนะมันจะแพ้เลย
CIMB สืบนครบาลกำลังรับชม
แดกยากซะด้วยเอาจริงๆจริงๆข้าวมันต้องพอดีต้องข้าวมันต้องพอดีกันนะครับ ข้าวเช้าเลยเนี่ย เนี่ยข้าวได้มาตรฐาน ผมกินแล้วมันไม่แพ้ แต่ถ้ากินแล้วข้าวแล้วมันแบบแข็งแข็ง เละๆอะไรเงี้ยผมแพ้เลยผื่นขึ้นเต็มตัวเลย มีใครเป็นไหมครับอาการเดียวกันกับผมมีคนเป็นปะ หรือว่าผมเป็นคนเดียววะ
จริงไหมครับพี่ที่เขาบอกเนมาร์ไม่ใช่บราซิเลียนคนท้ายแต่เป็นต้าจูเนียร์ขอชมเป็นบุญตา
อ๋อไปหาดูใน TikTok ครับ ผมอยากดูทุกคนนะว่าทุกคนมีใครเป็นเหมือนผมไหมฝัดดีผมอยากเห็น เป็นหรือไม่เป็น ข้าวอ่ะถ้ากินแบบว่ามันแข็งเกินไปมันไม่ดีนะเว้ยคนดู นิ่มไปก็ไม่ดีมันทำให้ร่างกายเรามันเพลีย สรรพคุณอะ แต่ผมเป็นว่ามันเป็นเพราะอะไรครับ อาการกระแดะมีด้วยเหรอครับอาการกระแดะ
ใช่หรอปกติเห็นเด็กแต่รำ
ลำพ่อมึงอันนั้นหมู ผมก็แบบให้เขาเอาหุงข้าวเชื่อไหมวันมันมีวันหนึ่งอ่ะผมไปบ้านเพื่อนอ่ะ รวยมากๆเลยนะไอคนเนี้ยรวยมากๆเลย คือแบบมีแม่บ้านมีอะไรแบบประเคนทุกอย่างอ่ะ แล้วตอนนั้นอ่ะผมปาจานทิ้งอ่ะหน้ากลางบ้านเลยผมแบบ ผมฉุนเลยคือแบบผื่นขึ้นเต็มตัวผมฉุนเลยแต่พ่อเขาแบบ ต้องแบบคลานมาขอโทษผมอ่ะ ผมพ่อไม่รู้คุณพ่อไม่รู้ครับว่าเพื่อนของน้อง ผมบอกชื่อไม่ได้ว่ะ น้องของจุดๆๆมาเที่ยวแล้วแบบแพ้อาหารเนี่ยผมปาจานทิ้งเลย กลางบ้านเลยอะแม่บ้านอะ ไปส่งหน่อยได้ไหมครับแต่ผมไม่อยากบอกชื่อเพื่อนคนนั้น ฮัลโหลครับไปส่งสภาหน่อยครับ ขับไปเลยขับไปเลย
ผมไม่มีรถอะดิพี่
เอาคันนี้ไป
รถใครอะ
ไม่รู้เอาไปเลย
มันจะซวยดิพี่
ซ่อมด้วย
เป็นโรคดาราซะด้วยโถไอจ๊อบแจ๊บเชิญยิ้ม
ไม่สวย เป็นโรคดาราซะด้วยโถยชดโอ้โห จะเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไร ข้าวอ่ะถามว่ากินได้ไหมกินได้แต่มันต้องดูข้าวดีๆ
นอนหยอดน้ำข้าวต้มไหมละเดียวกูสงเคราะห์ให้
เอาจริงๆอ่ะคนดูเชื่อผมไหมอ่ะเชื่อบอกเชื่อไม่เชื่อบอกไม่เชื่อ เดี๋ยวผมเอาหลักฐานจากโรงพยาบาลให้ดูเลยโรงพยาบาลยังบอกเลยว่าดีนะที่น้องไม่เป็นอะไรมาก ให้น้องทานได้ยังไงข้าวแบบเป็นแข็งอย่างนี้ นิ่มเกินไปก็ไม่ได้อะไรไม่ได้หมอบอกหมดเลย อาการเนี้ยมีผมคนเดียวที่เป็น แดกยากซะด้วยเออ ไม่เชื่อไม่เป็นไร ผมไม่ใช่ลูกคุณหนูหรอกครับ แต่ว่า ผมจะพูดยังไงผมเป็นเหมือนลูกเทพอะ เวลาจะทานอะไรดีๆมันก็ต้องกินของดีๆอะ ไม่แปลกใจที่เขาอยากฟันปากมึง เอาอีกอะมาอีกอะ
เอาสนตีนกูไปแดกแทนข้าวก็ได้นะถ้าจะกระแดะขนาดนี้
เอาจริงๆผมพูดจริงๆผมเป็นโรคแบบนี้ อืม